สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็มาเจอกันในส่วนของ Event ใหม่นะครับ OUTLIERS Challenge นะครับ อันเนี้ย หลายคนอาจจะงงมันเล่นยังไงใช่ไหมพี่ก็จะบอกว่า มันจะมีแบบเป็นคล้ายๆแบบกึ่งๆผสมแบบ เล่นอะไรอะแบบเรียกอะไรวะ The Way to Die ผสมกับไอ Outlier อะแต่คราวนี้มันจะเปลี่ยนที่ว่า มันจะมี Sentinel แล้วก็พวก Outlier ต่างๆ แล้วก็มี The Blossomer ก็คือตัวใหม่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราต้องดูคู่กับเฟสนะ อย่างเงี้ยเฟสมันก็จะมีเนี่ยอะไรเงี้ย Sentinel ก็เป็นไอ้พวกลูกกระจอกอะ่ะ ถ้าเป็นอย่างเนี่ยเฟสวายก็คือทำลายไอ้ต้นไม้ที่อยู่กับตัว Blossom อ่ะก็คือต้องสู้กับ Blossom ส่วนถ้าเป็นค่า Outlier ก็ Outlier ตรงๆเลย ส่วน Blossom มันก็จะมีอีกต่างหาก ซึ่งมันจะมีเนี่ยทาร์ตประมาณนี้ อย่างพี่ฆ่า Blossom เป็นสองตัว เนี่ยกำลังจะฆ่าตัวที่สาม แล้วก็มี Outlier มันแยกกันต่างหากเลยอ่ะ อืม ใช่ ส่วนการเก็บ point มันก็จะเหมือนกับว่าแม่งแบบทำให้มันยุ่งยากกว่าเดิมนะ กูก็ไม่เข้าใจมันจะยุ่งยากไปไหนวะ คือมันก็จะมีในส่วนของเนี้ยนะ มีปรับความยากนี้พี่เล่นอยู่ที่ความยากระดับสามนะครับ มันมีสิบเลเวลจริงเปล่าไม่รู้เนี่ย ตอนนี้พี่เล่นอยู่ที่ระดับแปดอ่ะ เดี๋ยวพี่จะลองดูต่อ พยายามคือ เลือก quest ให้มันเป็นพวก quest ตัวระดับไอเนี้ย พวก Outlier หรือ Blossom ก็ได้ มันจะทำให้เราแบบ เล่นสะดวกกว่านะ อืม นี่ก็ใส่ของไปก่อน ส่วนแพ็กเกจก็จะมีตามนี้ อันนี้พี่ก็แนะนำซื้อไปได้เลย ถุงเลือดปกติมันก็ห้าสิบ อันนี้ก็คุ้มแล้วแหละ แล้วก็มีแพ็กเกจเนี่ยก็คุ้มอยู่เพราะว่าเพชรมันก็สองร้อยแหละ ซื้อไปได้เลยสองอันเนี้ย ส่วนอันอื่น คิดว่าแม่งโคตรเลอะเทอะเลย แล้วก็มีไอเนี่ย Frost Wolf Outfit คือกูบอกให้กูมายี่สิบอันเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยว หมดไปหกพันสองได้มายี่สิบอัน ยังไม่พอซื้อตัวหนึ่งเนี่ย ส่วนแพ็กเกจอื่นพี่มองว่าไม่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ ถ้ามีก็มีแพ็คบูปินนี่แหละ แต่มันให้เป็นตัวอีนี่ไง เลยไม่ค่อยน่าคุ้มเท่าไหร่อ่ะ อืม หลังๆรู้สึกจัดของห่วยนะ อืม อย่างนี้พี่ทำภารกิจครบไปแล้ว อ่ะไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลย มันจะมีการโจมตีแบบ เอาลากมาจับเรา อันนี้พี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะหลบไง แล้วก็จะมีแบบปล่อยสปอนนะ ต้องอยู่เฉยๆ แม่งโคตรแปลกเลย เวลาเราชนะก็จะได้บัฟมานะ แล้วก็มีแบบปล่อยเป็นหนามอ่ะ อันนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็ออกจากโซนไป มันน่าจะยิงหนามใส่เราบอกว่า อันนี้เนี่ยมันจะมีไอ้วายเงี้ย แล้วก็ยิง อุ๊ยเฮียแม่ง อื้อหือ มันมองไม่ค่อยเห็นจริงๆนะ แล้วแม่งแบบท่าสเปดเงี้ย เรา เราต้องอยู่เฉยๆ ถ้าเวลามันพ่นสปอร์ คือแม่งการโจมตีโคตรแปลกอ่ะ เออ เงี้ยต้องหลบเอา เออ แม่งกวนตีนนี่หว่า เงี้ยเงี้ยเงี้ย อาจจะต้องหลบเอาอืม แต่แม่งก็ตามกูเอาตามกูเอาเดี๋ยว ไอ้ชิบหาย มันก็จะตามจนกว่าจะจับเราได้อืม เฮ้ยแล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มันคืออีหยังวะเฮ้ยยิงได้เปล่าเนี่ย โอ้ยเหี้ยแม่ง ไอ้ท่าไอ้ท่าดาบนี่มันมันถ้ามันเตี้ยมากอ่ะ มันต้องสไลด์โดดหลบไม่ได้บางที ถ้ามันต่ำมากถึงจะหลบได้มันฟันแบบแปลกๆท่ามันอืม ถึงบอกมันเป็นตัวใหม่ด้วยไง skill แม่งเลยแปลกแปลกแปลกประหลาดประหลาดอืม แล้วเวลามันโดนแม่งจอมันเบลอทำให้เราแบบหลบยากอืม อะไรเนี่ยโหลดลาว จริง buff บางอันมันก็ซ้อนทับกันนะอืม เนี่ยอย่างทูของพี่เนี่ยมันมี แต่อันนี้จริงไม่แนะนำนะอันนี้อย่าเอาเลยแม่งโดนแล้วแรงขึ้น ถึงกระสุนแรงแบบ เพิ่มกระสุนทุกนิดสองร้อยแต่โดน damage แรงขึ้นห้าสิบนี่ก็เมื่อกี้โดนสังเกตลดหวบเลย พี่ยังงงแบบ skill มันมันทับทับกันอยู่นะอย่างเห็นไหม dash shot อันเนี้ยเห็นปะ ร้อยกับสามร้อยพี่งงเลยสรุปมึงไม่ทับกันเหรอวะเนี่ย อืมงงมากๆเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย โอเคอ่ะพัน point แล้วอ่ะไปเราก็ไปต่อ เนี่ยเราก็มาสู้กับบอสซัมเพราะว่า น่าจะเหลืออีกสองด่านนะนะเพราะว่าบอสซัมมันมันเป็นบอสที่ถ้าเราฆ่ามันจะได้เอาไปนับรวมในส่วนของไอ้เนี่ยจะได้ไอ้ส่วนของโมดูลมาด้วย แต่พี่ยังงงกับท่าบางตัวเหมือนกันไอ้ห่าบางอันมันมันไม่ให้กูหลบเลย เออเอออะไรเงี้ยถ้ามันปล่อยสปอร์ต้องหยุดเฉยๆ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนี่อ่ะกูยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย อย่างเงี้ยต้องหลบเพราะเป็นพ้นระยะอืม แม่งกวนตีนอะ <laughs> ถ้าแม่งอย่างเงี้ยต้องหลบซ้ายกว่าเอาเฮียแม่งสไลด์ไม่ทันโอ้โหมึงไม่ให้กูหลบเลยใจคอ เชี่ย อันนี้น่าจะต้องอ้าวเฮ้ยไปไหนวะ อ๋อ อย่างเงี้ยต้องสไลด์เอ้า อ้าวติดอะไรวะ เดี๋ยวโอ้โห นี่ฮะ โอ้ยแม่ง เล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเหี้ย Danger Zone สุด ท่ามแต่ละอันนี้กวนตีนมากๆพี่บอกเลย โอ้โห ไอ้ท่าไอ้ท่านั่นอะ สังเกตท่าฟันสแลชอะ คือต้องหลบซ้ายหลบขวากระโดดหลบรู้สึกจะไม่พ้นนะ ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่สไลด์มาต่ำมากหลบไม่พ้นจริงๆแล้วถามว่าบางทีมันฟันมาแม่งแนวมันมองยากอืม ท่าแม่งกวนตีนที่หมาย นี่อะไรอีกวะเนี่ยคอมไบช็อต แม่ง บัฟมาให้ประหลาดประหลาดเหมือนวันนี้มึงรีบทำยังไงไม่รู้นะ ถ้าถามความเห็นพี่กูรู้สึกเหมือนมึงรีบทำอ่ะเออ โคตรหลอน เอาเอาแม่งกระตุกเว้ยเฮีย เอาเฮียแม่ง ไปโอ้โหหา danger zone พ่อมึง โอ้โห เล่นเฮียอะไรกับกูเนี่ย อุ้ย เนี่ยต้องสไลด์ออกคือต้องหลบซ้ายหลบขวาเอาถ้าเป็นสไลด์ โอ้โหมึงแบบลูกเล่นมึงเยอะจริงๆนะไอ้ห่า เอาเฮ้ยเดี๋ยว วะ โอ้โหเฮียแม่ง แล้วแม่งมันแบบ ต้องเข้าใจไงคือว่าเออแบบบางทีเรามองมันเหมือนจะให้โดดนะแต่จริงๆมันต้องหลบไง เออ โอ้ยเฮียแม่ง danger zone พ่อมึง แล้วแม่ง map ก็แคบ โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหแม่ง กดโอยที่หายท่า รู้สึกเลเวลยิ่งสูงยิ่งกดตีนนะเนี่ย อ้าวเดี๋ยว อ๋อ นี่กูต้องมานั่งเก็บวายมันเลยวะเนี่ย เชี่ยโคตรจังไรเลย บอกแม่งบอกยิ่งเล่นท่ามันยิ่งกวนตีนอ่ะเออ เออ อ่าก็ complete และสิบด่านใช่มีตามนั้นจริง ก็น่าจะเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าด่านนี้ power พี่ไม่น่าจะถึง แต่มันก็จะได้ point มาพอสมควรแหละ อืม ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะกับการรีวิวคลิป อืม Event อะไรนะเดี๋ยว เขาเรียกอะไรวะ OUTLIERS Challenge นะครับ ก็น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่าปืนพี่ power มันไม่ถึงไง อืม มันค่าไม่ถึงจะพอเล่น เจ็ดพันจริงๆอะ require ห้าพันแต่ถามว่า เดี๋ยวนะ ก็มันจบแล้วไม่ใช่เหรอวะ อืม อันนี้มันจะอยู่ที่ประมาณห้าพันซึ่งปืนกูไม่น่าจะไหว คือระดับต่อไปมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ ก็เล่นได้ไม่กี่ระดับอะแต่ว่า point เยอะไหมเนี่ย ได้สามร้อยอะ มันก็โอเคอยู่นะ ก็ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ